ผมจิรัตทงสุวรรณผู้แทน8ปดลิ้วพักก้าไกลครับเวลาผมมีไม่มากนะครับผมขออนุญาตไปแบบเร็วนิดนึงท่านประธานครับพี่น้องเกษตรกรไทยจํานวนมากครับหลังจากตื่นนอนก็เดินออกไปชงเง้อมองหลุมดินยาวๆขนาดใหญ่หน้าบ้านหวังจะให้มันถูกเรียกว่าคลองได้อีกครั้งครับเพราะว่าเมื่อมองไปแล้วมันก็ยังแห้งขออยู่แต่พวกเขาก็ยังออกไปไถนาอยู่ทุกวันครับกลางแดดเปรี้ยงๆผมถามครับว่าเขาจะออกไปไถนาทําไมนี้เมื่อน้ําไม่มีเขาตอบว่าถ้าเกิดน้ํามาเนี่ย แล้วดินยังไม่ถูกเตรียมให้พร้อมเขาก็จะไม่ได้ปลูกนี่เป็นเรื่องจริงนะครับของหลายหมู่บ้านในตำบลหนองจอกอำเภอบางประกงที่ผมอยากจะถ่ายทอดให้ฟังก่อนที่จะให้เหตุผลว่าทําไมผมถึงไม่สามารถเห็นชอบองบประมาณที่เกี่ยวกับการจัดการน้ําปีนี้ของรัฐบาลคุณประยุทธ์จันโอชามูลค่าประมาณ1นึ่งแสนล้านบาทได้ท่านประธานครับปัญหาเรื่องน้ํามีอยู่แค่2ออย่างครับบ้านเราคือมีน้ําไม่พอคือแง้งกับน้ําเกินพอก็คือท่วม การจะแก้สองปัญหานี้ครับเราต้องมี3อย่างอย่างแรกครับจะจัดการเรื่องน้ําก็ต้องมีน้ําให้จัดการก่อนซึ่งเรามีครับฝนตกลงมาเนี่ยเจ็ดแสนล้านลูกบาทเมตรหรือ7จ็ดแสนหกล้านคิวต่อปีซึ่งมากกว่าความต้องการที่เราต้องการแค่1นึ0 0 0สต่อปีอยู่มากครับอย่างที่2ครับก็คือเราต้องมีเงินครับหลายปีมานี้ครับรัฐบาลของคุณประยุทธ์ใช้เงินรวมๆแล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่า1ล้านล้านบาทในการจัดการเรื่องน้ำเพราะฉะนั้นเงินเนี่ยเรามีสุดท้ายเราต้องมีการบริหารจัดการครับ ปี2 5 6 0คุณประยุทธ์ใช้มาตรา44ตั้งสำนักงานจัดการทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทชจะทำแผนน้ำทั้งประเทศจากนั้นไม่นานสทชก็ผ่านพรบรน้ำครับที่รวมอำนาจการจัดการน้ำทุกอย่างไปไว้ที่สทชสรุปเรามีน้ำต้นทุนเหลือเฟือครับเรามีเงินมหาศาลและเราก็มีอำนาจในการบริหารจัดการที่ครอบคลุมแต่มาดูผลงานครับขอขอสไลด์ด้วยนะครับงบการจัดการน้ำปีที่แล้วครับเฉพาะแผนบูรณาการเนี่ย58,000ล้าน เบิกเงินไปแล้วมากกว่า77%ก่อนนี้สําเร็จแล้วถึง92%ซึ่งก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเจ้าหนที่ขอสไลด์ด้วยนะครับแต่ผลงานครับท่านประธานท่านสามารถเพิ่มความมั่นคงทางต้นทุนน้ําได้เพียง52%เป้าหมายที่ท่านตั้งไว้59ที่เนี่ยท่านทําได้แค่31ซึ่งไอ้ส1เนี่ยก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่เหมือนกันเลยครับแผนเพิ่ม <c oughs> จํานวนแหล่งเก็บน้ําในพื้นที่ชนบาทานครับ 80ที่ท่านทําได้22ครับแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวชีวัดนี่มันใช้งานได้หรือเปล่าถ้าท่านจะพยายามอําพลางผลงานด้วยตัวชีวัดประหลาดๆเนี่ยก็อําพลางให้ผลมันดีกว่านี้หน่อยได้ไหมครับต่อไปครับประชาชนต้องเข้าถึงน้ําประปา1แส0 0องครัวเรือนท่านทําได้แค่สามพันเแผนเพิ่มพื้นที่เก็บน้ํานอกพื้นที่ชนะทานหนึ่ร้ล้านคิวท่านทําได้ยีาหรือแค่ยีิ เพิ่มแนวป้องกันตลิ่งยาว1 1 5 0หนึ่งห่หันเมตรท่านทำได้25,17%ส่วนแผนการจัดทำแผนยุทธศาสตร์ลุ่มน้ำยังไม่เสร็จเลยสักแผนหน้าถัดไปครับไม่นานนี้ครับสนชแถลงผลงาน3ปีครับว่าสามารถเพิ่มพื้นที่เก็บน้ำได้1,138ล้านคิวใช้เงินไป3แสนล้านบาทขอนสไลด์หน้าตัดไปนะครับทำให้ผมนึกถึงการพิจนารณางบประมาณครับเมื่อ2ปีที่แล้วครับที่ ท่านหัวหน้าพักของผมท่านพิธาลิมจเจริญรัตได้อภิปลายประเมินตัวเลขของท่านว่าถ้าจัดงบแบบนี้เนี่ยเราต้องรออีก142ปีจึงจะเห็นความสําเร็จขอสไลด์ถัดไปเลยนะครับเป้าปีนี้ครับท่านตั้งไว้ว่าจะเพิ่มอีก255ล้านคิวครับถ้าผมเอาไปรวมกับผลงานที่ท่านถแถลงไว้หาค่าเฉลีย่ยออกมาแล้วไปหารความต้องการที่เรายังต้องการอีก49,600ล้านคิวเท่ากับเราจะต้องรออีก142ปีจริงๆครับ ดังเช่นท่านพิธาพยากรได้ทํานายเอาไว้เป๊ะเลยผลงานที่ย่ําแย่ขนาดนี้ครับแต่ท่านก็วิเคราะห์เอาไว้ว่าที่ตกตามเนี่ยเพราะว่าพราบงบประมาณปีนั้นมันล่าช้าบวกกับสถาน,านการณ์โควิดที่มันไม่สามารถดําเนินการได้บางส่วนคือท่านก่อนหนี้92นะครับจะมาบอกพอรบล่าช้าส่วนเรื่องโควิดเนี่ยเก็บไว้ให้เด็กมปลายอ้างตอนลืมทํากันบ้านดีกว่า ดูเหมือนท่านไม่ได้ถอดบทเรียนเลยการประเมินผลก็ไม่มีระบบไม่ใช้ตัวชี้วัดที่น่าเชื่อถือแล้วก็ไม่ได้วิเคราะห์ปัจจัยภายในปัญหามันก็เกิดซ้ําทุกปีหน้าถัดไปครับด้านดูปีนี้ครับท่านจะใช้งบประมาณเกี่ยวกับการจัดการน้ําถ้าผมไม่นับงบกลางเนี่ยก็รวมรวมหนึ่งแล้านบาทซึ่งอยู่ในแผนบูรณาการน้ํา63,200ล้านบาทเพิ่มมาประมาณ4 8 5 ที่เหลือก็จะไปอยู่ตามหน่วยงานต่างๆส่วนจังหวัดก็ลดลงประมาณ20%ส่วนปกครองท้องถิ่นลดไป18%หน่วยงานหลกักๆครับอย่างเช่นกรมชลประทานครับขอเพิ่มมา4% 3,100ล้านบาทก็ไม่รู้ท่านจะผันน้าไปไหนนักแต่ว่างบตรงนี้ไม่น่าห่วงเลยครับถ้าท่านทําได้จริงอย่างที่ว่าซึ่งผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกรมทรัพยากรน้ำมาดานครับเพิ่ม42%ไปดูผลงานเนี่ยท่านทําตามเป้าได้100%เลยผลงานดีขนาดนี้ก็น่าจะเพิ่มงบให้นะครับแต่ว่าการขุดเจาะบ,บาดาลโดยรัฐที่ผ่านมาเนี่ย มันมีแต่ข่าวทุจริตทางนั้นครับเอาแค่ที่าภาคตะวันออกเนี่ยนะครับผมลงไปดู12ที่ใช้ได้แค่3ครับที่เหลือก็สร้างไม่เสร็จบ้างใช้งานไม่ได้บ้างหรือไม่ก็ไปเจาะอกกลางวัดเราแวแกที่มีคนได้รับประโยชน์แค่พระพิสุทแค่หคน5รูปแล้วที่สําคัญคือทุกโครงการราคาแพงเกินจริงหมดซึ่งเรื่องนี้ผมจะตามต่อนะครับถ้ายังเป็นแบบเดิมต่อไปครับกรมฝนหลวงและการบินเกษตรครับได้เพิ่มขึ้นไม่มากครับแต่ก็ยังดีครับที่ไม่ลดเพราะหน่วยงานอื่นเคาลดกันหมด นั่นก็แปลว่าเราก็ยังคงเป็นประเทศเดียวในโลกครับที่ยังคงจริงจังแล้วก็ทุ่มเทกับการทําฝนเทียมอยู่เหมือนเดิมถึงแม้ว่าตัวชี้วัดมันจะไม่ค่อยมีคุณภาพความคุ้มค่าก็วัดผลได้ไม่ชัดเจนดูหน่วยงานที่ลดลงมั้งครับแผนแม่บทน้ำครับพ่อทุกสถาบันน้ําของชาติไทยเราตั้งเป้าจะให้ทุกคนมีน้ําประปาเข้าถึงแต่งบประมาณประปาสุดพิบิภาคปรับลดลง23ปีที่แล้วท่านเยียวยาโดยงบกลางเนี่ย ไปหลายพันล้านแต่ความย้อนแย้งก็คือท่านจัดงบให้กรมป้องกันสาธารณภัยลดลง2,200ล้านหรือลดไป31%ดูเหมือนว่าท่านไม่ได้ชอบการป้องกันภัยที่จะเกิดกับประชาชนท่านก็เลยจะเน้นแต่เยียวยาแต่ถ้าอะไรที่อ้างว่าป้องกันประเทศเนี่ยก็ซื้อได้ไม่ไมพอสักทีสรุปคือผลงาน,ม,นมันไม่ได้ดีครับแต่ก็จะเอางบเพิ่มแล้วก็ยังไงผมคงไม่ยกมือให้อยู่แล้วแต่ไหนๆท่านก็มาเนี่ยผมก็เลยอยากจะช่วยท่านถอดบทเรียนให้ฟังครับว่าปัญหามันเกิดจากอะไร ปัญหามันเกิดจากสองตัวครับตัวปัญหาแรกก็คือการทุจริตคอรัปชันขอสไลด์หน้าถัดไปนะครับถ้าท่านไปอ่านรายงานเนี่ยไม่ว่าจะปปชปปทสตงเนี่ยท่านจะพบว่างบลงทุนของรัฐทั้งหมดเนี่ยโครงการส่วนใหญ่ที่มีมีการทุจริตก็คือโครงการจัดการน้ำเนี่ยแหละอย่างปปชเนี่ยรายงานในสภาปีที่แล้วนะครับพบทุจริตห้าิดโครงการเป็นโครงการเกี่ยวกับน้ําไปแล้ว28โครงการอันนี้คือที่จับได้ไล่ทันนะครับปีที่แล้วครับสตงออกคําแนะนาครับเกี่ยวกับ โครงการจัดการนะ้ำว่าให้ปรับปรุงการประเมินผลงานหน่อยเพราะว่าพบจุดบกพร่องแล้วก็สอทุจริตหลายโครงการอันนี้ยังไม่นับที่เราเห็นตามสื่อทั่วๆไปอีกเยอะแยะเลยครับหน้าถัดไปครับโดยเฉพาะงบกลางครับท่านที่ทุจริตกันแบบโจงแจ้งเหลือเกินปีที่แล้วเนี่ยท่านใช้งบกลางแก้ปัญหาภาัยแลงง11,892ล้านบาทให้มหาไทยผ่านผู้วรร่าราชการจังหวัดหน้าถัดไปนะครับสไลด์ผู้ว่าก็ส่วนใหญ่ก็ไม่โอนให้ท้องถิ่นท,ท,ที่รู้ปัญหาหรอกครับส่วนใหญ่ก็จะโอนไปที่อำเภอซะมากกว่า ลองดูเอกสารฉบับนี้ครับสำนังกงบประมาณจัดส่งหนังสือให้กับจังหวัดเนี่ยลงวันที่28กันยาให้เขาเสนอโครงการขึ้นมาแล้วบอกให้เขาเปิดประมูลทําสัญญากับผู้รับเหมาก่อน30กันยา mm hmm. เขามีเวลา2วันเปิดประมูลแล้วทําสัญญา mm hmm. เขาลางความโปร่งใสไม่มีเลยครับและเอกสารแบบนี้ส่งไปถึงทุกจังหวัดนะครับสไลด์หน้าถัดไปครับอีกตัวอย่างครับจากก้อนเดียวกันนี่แหละ ที่ผู้ว่าเหมือนกันมีโครงการขุดลอกอนุมัติไปทั้งหมด18,927โครงการแต่พอดมดีๆเนี่ยจะพบว่ามีโครงการที่มูลค่าใกล้เคียงกันคืออยู่ในช่วง4 7, 5, 000, ี่0 0 0เจ็ห้าันถึงห้าแ0 0มากถึงเจ5 7ห้าบโครงการนี่ประเทศเรามีคลองฝาแฝดที่หน้าตาเหมือนกันลึกเท่ากันยาวเท่ากันถึงเจ5 7ันห้าิบ็คลองเลยล่ะครับกลิ่นทุจริตมันแรงมากๆเพราะใครก็รู้ครับว่าถ้ามันไม่ถึงห้าแ0 0เนี่ยมันก็ไม่ต้องเปิดประมูลหน้าถัดไปครับ ดูตัวอย่างในภาพอันนี้นะครับอำเภอเดียวครับในจังหวัดขอนแก่นหน้าถัดไปครับงานขุดลอกคลองครับ19แห่งที่ราคา4 7 6 2 0 0บาทเท่ากันหมดอันนี้ผมยังไม่ได้พูดถึงธนาคารใต้ดินน้ำใต้ดินยังไม่พูดถึงอะไรอื่นๆอีกเยอะแยะนะครับถ้าท่านยังจัดการเรื่องน้ําด้วยการบริหารจัดการงบประมาณแบบวัดครึ่งหนึ่งกรรมาการครึ่งหนึ่งเนี่ยสุดท้ายมันก็ละลายแม่น้ําหมดวัดผลอะไรไม่ได้เลย โครงการสอทุจริตแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็เสนอจากสทนชทั้งนั้นครับและนี่แหละครับคือตัวปัญหาที่สองสำนักงานจัดการทรัพยากรน,น้ำแห่งชาติจริงๆแล้วเป็นไอเดียที่ดีนะครับสทนชเพราะเมื่อก่อนเนี่ยหน่วยงานเกี่ยวกับน้ำมันเยอะไปหมดมองภาพรวมไม่ได้เลยจะทําอะไรทียังหาเจ้าภาพไม่เจอการบูรณาการมันจึงสําคัญครับแต่สทนชที่ควรจะคล่องตัวยืดหยุ่นบูรณาการได้ท่านกลับทําให้กลายเป็นอุปสรรคในการบริหารจัดการน้ำาช่งั้น ถ้าน,นึกภาพสทนชไม่ออกเนี่ยท่านนึกถึงสบคได้เลยครับพะถอดกันมาเปรียบสทนชครับออกแบบโครงสร้างไว้ใหญ่โตมากจะทําอะไรก็เชื่องช้าแบ่งชนชั้นการบังคับบัญชามาก,กเกินคณะทํางานคณะอนุกรรมการกองอํานวยการเยอะแยะไปหมดเดี๋ยวจะมีคณะกรรมการลุ่มน้ำอีกยี่สิบสองลุ่มน้ําแล้วก็ไปขายฝันกับชาวไร่ชาวนาว่าจะมีสิทธิ์ได้รับเลือกไปเป็นคณะกรรมการลุ่มน้ําให้จัดตั้งองค์กรผู้ใช้น้ําซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีอํานาจตัดสินใจเลยครับเพราะว่า คนที่ตัดสินใจคือกรนชครับกรรมการน้ําแห่งชาติที่วันนี้เรามีท่านรองนายกประวิทย์นั่งเป็นประธานคือแค่ได้ยินชื่อประชาชนก็ถอนหายใจแล้วครับไม่รู้คุณประวิทย์ไปเก่งเรื่องน้ํามาจากไหนนะครับท่านยังแจกขันน้ําอยู่เลยครับจับมาคุมเรื่องน้ําทั้งประเทศการประชุมกรนชทุกครั้งครับก็ก็เลยเห็นแต่คุณประ,ประวิทย์เนี่ยที่เป็นประธานนั่งกล้มหน้าอ่านสคริปต์ครับแล้วก็เรื่องที่ข้างล่างเสนอมาเนี่ยมันก็คงจะไม่ถึงแน่ๆเพราะว่ายังไงซะท่านก็ตัดสินใจมาแล้วทุกอย่างอยู่ในสคริปต์ ผมอีกนิดนึงนะครับท่านประธานเรื่องน้าครับมันเป็นความเป็นความตายของประชาชนครับจะเรียกว่าเป็นวิกฤตก็ว่าได้แต่กนอชอเนี่ยประชุมกันปีละสี่ครั้งบางปีสองครั้งแบบนี้จะทันการอะไรครับข้อเสนอแนะของผมนะครับถ้าท่านอยากให้อะไรมันดีขึ้นเนี่ยท่านต้องเปลี่ยนความคิดก่อนที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลท่านใช้คําว่าบูรณาการซะจนช้าไปหมดและถ้าอยากจะ,จ,ะจะใช้อยู่นะครับก็ต้องช่วยทําความเข้าใจด้วยว่าวิธีการรวบอํานาจเนี่ยมันไม่ใช่การบูรณาการ นำซ้ำใการรวบอำนาจเนี่ยมันเป็นต้นต่อการทุจริตเยอะแยะไปหมดครับถ้าท่านให้อิสระองค์กรท้องถิ่นเขาบ้างเนี่ยนอกจากมันจะทานเหตุการณ์แล้วมันยังตรงความต้องการด้วยประชาชนในพื้นที่เขาก็เป็นหูเป็นตาให้ครับมันไม่มีทุจริตง่ายๆหรอกครับเพราะเขาก็อยากได้น้ำแต่ที่ผ่านมามีโครงการจากส่วนกลางลงไปพอเจอทุจริตก็ไม่รู้จะไปแจ้งกับใครประชาชนไม่รู้จะไปร้องกับใครท้องถิ่นควรจะมีอำนาจกำหนดสิ่งที่เขาอยากได้เพราะว่าเขารู้จักพื้นที่ดีดกว่าใครถ้ากลัวเขาทำไม่เป็นท่านก็ลงไปสอน ภาคตะวันออกครับสัดส่วนความต้องการน้ำภาคเกษตร65%อุตสาหกรรม25%แต่งบที่ผ่านมาของสทนชลงไปกับการจัดสรรน้ําให้อุตสาหการรมแทบทั้งหมดวันนี้ภาคตะวันออกหาน้ําใช้ยากมากกว่าเดิมเยอะเลยครับถ้าท่านไม่รวบอํานาจแล้วก็ให้ท้องถิ่นมีส่วนร่วมเนี่ยงบประมาณจะไม่น่าตาแบบนี้การกระจายอํานาจสําคัญครับโครงสร้างสทนชมันจะได้เล็กลงเบาขึ้นคล่องตัวทํางานได้เยอะแล้วก็มีประสิทธิภาพขึ้นข้อเท็จจริงวันนี้นะครับ ต่อให้หน่วยงานน้ําอย่างสทชเนี่ยตั้งขึ้นมาแล้วแต่ท่านก็ยังจัดสรรน,น้ําแบบไม่มีหลักประกันอะไรให้ประชาชนได้เลยยังปล่อยให้ประชาชนเอาตัวรอดกันเองในขณะที่ภาคอุตสาหกรรมมีน้ําใช้ตลอดทั้งปีครับไม่เคยขาดแม้แต่วันเดียวและถ้าท่านจะยอมฟังคําติเตียนบ้างเนี่ยแล้วก็ท่านต้องเลิกคิดว่าไอ้แผนน้ําี่สิบปีของท่านเนี่ยมันจะทําให้อะไรมันดีขึ้นนะครับแต่จริงแล้วพวกเราก็ คงได้แต่ทำใจนะครับเพราะว่าคุณภาพชีวิตของประชาชนมันก็คงไม่มีวันดีขึ้นในเมื่อน้ําก็แง้งผู้นําก็แล้งน้ําใจน้ําก็ท่วมผู้นําก็มีความคิดที่ยังท่วมท้นไปด้วยความอยากได้อยากมีสแสวงหาประโยชน์ไม่สิ้นสุดแบบนี้ผมคงได้แต่หวังครับว่าประเทศไทยจะมีวันที่ประชาชนได้มีอํานาจในการกําหนดนโยบายกําหนดงบป,ประมาณเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนอย่างแท้จริงสักทีผมไม่สามารถเห็นชอบงบป,ประมาณเกี่ยวกับการจัดการน้ําปีนี้ที่ท่านขอมาได้ครับขอบคุณครับรรท่านประธานครับขอบคุณครับ ต่อไปคุณนัทวุฒิประเสริฐสุวรรณครับเชิญครับ